จากนี้จงมือสักแก่ท่านผู้ชมพร้อมแล้วสัมผัสจากพระเอกเสียงดีนทีพรทวี รับบทบาทการแสดงในนั้นติดตามชมครับ
เหรอ ได้
พ่อคุณน้องเขาส่งมาเรียนให้ผม นั้นเพียรความรู้ ชีวิตสดใส ไม่อดสู้ ไม่เคย ตกอยู่ ย่ำแย่ ทั้งเพกระบี่ ตีกระบอง คอยจด คอยจ้องขึ้นใจ ไม่เคย ทำเลว เลวไร คอยเอาใจใส่ แย่แส เราเหนือทุกสิ่ง มาหิงสา ไม่มี ใครกล้า ลังแก ชีวิตฉันสุริยาน้อยใจอยู่คนเดียวนั่นก็คือพ่อฉันเองขุนนรงค์ ส่งฉันมาเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว ไม่เคยกลับมาเยี่ยมยามถามไถ่กันบ้างเลย
พี่สุริยา
อ้าว
ไม่นั่งอยู่คนเดียวกับเพื่อน
วัน
ฮะ
ไรเมิร์ฟอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวหลวงตาตีแล้วมึง
ลืมซื้อดิเพิ่งเปิดเทอมวันแรกเลยลืมไปซื้อที่โลตัส
นี่
ไม่มีชุดใหม่
เฮ้ยโลตัสอย่าไปซื้อ
ทำไมอ่ะ
ซื้อแล้วเป็นสภาพกูเนี่ย นี่อีเหี้ยเนี่ยเขาไม่ให้กูลองเลยอ่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมมากันแค่คนเล่า
ไอ้นั่นก็ต้มน้ำชาหลวงตาอยู่
อ๋อ
เฮ้ยกูถามหน่อยกูไม่ได้ละลาบละล้วงชีวิตมึงนะ
ทำไมอ่ะ
พ่อมึงรวยจริงไหมวะ
รวยจริง
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
ครั้งก่อนที่เคยส่งลูกชายมาเรียนที่นี่ตั้งแต่มันยังเล็กๆตอนนี้มันโตเป็นหนุ่มแล้วไม่เคยเจอไม่เคยพบเคยปะกันเลยมาตั้งนานแล้วป่านนี้มันจะโตเป็นหนุ่มแล้วหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวจะลองเรียกดูว่ายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า เฮ้ย ไอ้หนู มีคนมากูมากูมา
ครับ
ใคร
กูมา
เอาเมื่อแต่กูไม่เข้ามาหน้าตาจะรู้มันเป็นใครไหนหน้าสตีน
เฮ้ย ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะพี่
มาแป๊บเดียวด่ากูซะ
เผื่อเขามาหาหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อรู้เอาโดนด่าแน่เลยเนี่ย
มึงออกไปดูดิ
ได้เลยพี่
ออกมาต้อนรับหน่อยมีคนมา
ครับผมอ้าวสวัสดีครับ
ไอ้หนูโอ้โหพ่อไม่ได้เจอตั้งนานทำไมมึงสูงขนาดนี้เนี่ย
ใครครับเนี่ย
ไอ้หนูลูกพ่อไง
ผมไม่ใช่ลูกพ่อหรอกครับ
เอ้ามึงไม่ใช่ลูกกูแล้วมึงลูกหมาที่ไหนเนี่ย
คือถ้าลุงฟังเพลงนี้แล้วลุงจะรู้จักชื่อผม
เออ
เขียนจดหมายแย่จิม
เฮ้ย
เฮ้ย
เขามีแต่เขียนจดหมายลาจิ๋ม
ลาจิมแล้วครับที่บ้านไม่ชอบลาใช่ไหม
เออ จะไปแย่ทำไมล่ะ
พี่เมิร์ฟไม่รู้จัก
มาเจอทักผิดแม่งซะแล้วนึกว่าลูกชายไม่เจอกันตั้งนาน โอ้ฉันเองก็จำหน้ามันไม่ได้ไม่รู้ว่า
เหรอ
ไอ้หนู โอ้โห ลูกพ่อไป
ใครอ่ะ
ไอ้หนูไงพ่อ
พ่ ออีกแล้ว
เออ
เฮ้ย
ฮะ
แม่กูมีผัวใหม่คนแล้วเว้ย
ชัยโย
มาแม่มีผัวกี่คน
99อันนี้คนร้อยพอดีแม่กูครบร้อยแล้ว
ไอ้หนูไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
เป็นใครเนี่ย
ฟังเพลงนี้แล้วรู้จักชื่อผม
เออไหนลองพูดสิ
แม่ เธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้ว เสียงแห้ง
หน้ากากทุเรศ
ทุเรียน
อ้าวเหรอ
คุณเป็นใครจะมาตก
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ใครไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เรื่องกูออกไปรับเองสวัสดีครับมาหลวงพ่อเชิญด้านในครับ
อ้าวไอ้หนูโอ้โหพ่อไปเจอตั้งนานเลยโตเป็นหนุ่มหล่อเชียว
ผมไม่ใช่ลูกคุณครับ
เขาไม่ใช่ลูกมึงเหรอ
หอม เอ่ยหอมดอก กระถิน รวยระรินคลาวกลิ่น กองฟ้า
เห็ดตับแตก
เฮ้ย
เห่าตับเต็ด
เฮ้ย
เห็ดตับเต่า
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมไพวันครับสุริยาอยู่ด้านในครับ
ผู้มหาสุริยาสุริยาอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ของมาหาใครเพื่อน
เอ้า
อ้าวโอ้โห
พ่อโอ้โห
และแล้วเขาได้เสียกันในอ่างล้างตีน
แหม
เฮ้ยพ่อลูก
กูพ่อลูกกันนะกูยิงอ่าง
พวกเองไม่รู้อะไรประเดี๋ยวนี้พ่อฉันมาแล้ว
เฮ้ยสุริยาพ่อมาเหรอ
พ่อฉันเอง
เอ้าแล้วพ่อมึงมาตั้งนานมาถึงวัดเราทำไมพ่อมึงไม่ยกมือไหว้พวกเราแล้ว
เออพ่อเองก็ลืมเลยมาตั้งนานไม่ได้ไหว้เพื่อนลูกไอ้หนูพ่อไหว้สามคนด้วย
บ้า
ดีดีลูกดี
เฮ้ย
อะไร
จะบ้าแล้วไงนี่แกมานี่ไปไหว้มึงได้ยังไง
เอ้าคนแก่เด็กต้องไหว้ผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ไหว้เด็กอย่างเราเอางี้กันพ่อไหว้ผมไม่ยัง
เออ กูไหว้ไปแล้ว
พ่อก็ไหว้คืนอีกทีสิ
เออถ้าอย่างนั้นกูไหว้คืนมึงสามคนด้วย
เจริญสุข
บาป สองชั้นละมึงเนี่ย
เออ
ที่หอยมึงเจอกับ
มึงว่าพ่อกับมันเนี่ยใครปัญญาอ่อน
พ่อพระ
ไอ้โด
พอกัน
พลอยไปเล่นกับพวกมัน
เพื่อนลูกนี่นิสัยใช้ไม่ได้เลย
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับพ่อ
ที่พ่อมาหาเจ้าวันนี้พ่อต้องการจะพาเจ้าไปสู่เมืองหลวงไปเป็นทหารรับใช้ใต้บุญกุลบาทองค์กฤษดา
ไปเป็นทหารถ้าดีเลยครับพ่ออย่างนั้นผมขอพาเพื่อนผมไปด้วย
ฮะ
ชวนเพื่อนไปเลย
ไพวันโอกาสดีมาถึงแล้วพ่อฉันมารับพวกเราไปเป็นทหารไปวันนี้เดี๋ยวนี้เลยไป
เดี๋ยวก่อนเพื่อน
เอาทำไมอ่ะ
จะไปวันนี้เลยเหรอ
ไปเลย
ฉันคงยังไปกับนายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นายลืมไปแล้วเหรอว่าตอนนี้วัดเราเนี่ยกำลังจะจัดงานประจำปีถ้าหากไปก็บอกใครจะช่วยหลวงพ่อเราเพื่อน
เออ ไม่จัด
ฮะ
หลวงพ่อบอกไม่จัดตอนนี้ฝนตกหนักไม่จัดอะไรตาเป็นอะไรอะไรเข้าตา
ชัด
อะไรเออจัดนะ
เออ
เออจัดนะ
สรุปจัดปะเนี่ย
เอางี้นะเพื่อน
แล้วทำไงดีอ่ะ
จัด ฉันขอเวลานายไม่เกิน3 วันนายล่วงหน้าไปแล้วฉันจะรีบตามไปเพื่อน
ตกลงตามนั้นแล้วพวกมึงอะไป
ไปสิ
ไปเหรอ
เออ
อ้าว สรุปมึงอีก7 วันมึงจะไปจริงอ่ะ
เอาไปที่เพื่อนเป็นทหาร
เอาไปสิ
อ้าวมึงไปกันซะหมด
เออ
ทำไมอ่ะ
ข้าวแดงแกงร้อนที่วัดลาดหัวมึงมาไม่สำนึกเลยเหรอ
เอ้าทำไม
เออ
ไปกันหมดวัดแล้วฝนตกฟ้าร้องขึ้นมาใครจะพามัคคทายกเที่ยวกะหรี่
เฮ้ย
อะไร
ซื้อบุหรี่ให้หลวงตามาให้กับมัคคทายก
อ๋อ
อายกอะไรประโยค
เออนะมึงไม่ต้องห่วงหรอกเด็กวัดมีเยอะแยะ
เอาแล้วแต่
เดี๋ยวฉันจะรีบตามไปนะเพื่อน
แล้วก็ตามไปนะเพื่อนนะพ่อเดี๋ยวเราไปก่อน
ถ้าอย่างนั้น ตามพ่อไปกันแล้วกันนะ
ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
งั้นพ่อไปก่อนโชค
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวตามเข้าไปเพื่อน
ดีไอ้หนู ไอ้นี่มันรูปร่างมันหน้าตามันดีเว้ยคนนี้
ไปเจอกันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่สิ พวกมึงอ่ะอยากจะเข้าไปในเมืองกันจากตัวสั่นเลยสิ
ก็อยากเป็นทหาร
ก็ใช่อยากไปดูสาวในเมืองสิเพราะพวกมึงอ่ะมันไม่มีแควนสวยอย่างกูเน่
มึงอธิบายดิ
มีแควนมีแควนเรียกพระโบราณเลยมึงเขาเรียกแฟนแฟน
แควนกูอ่ะ
เออแฟน
เรียกกูจะ
ไม่รู้ล่ะแถวลานสักเนี่ยแควนกูสวยที่หนึ่งสวย
จริงเปล่า
ใคร
ที่สุด
วันเพ็ญนี่เหรอ
วันเพ็ญเนี่ยจะมีใคร
นี่นะมึงรักอีวันเพ็ญจนหัวปักหัวปั๊มอ่ะมึงโง่หัวขึ้นได้แล้วเพื่อน
ใช่
เอ้าฉันกับวันเพ็ญเนี่ยรักกันที่จิตใจเพื่อนแกจำไว้เราสองคนยังไม่รักที่ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าฐานะทางบ้าน
ไม่จริงไม่จริงเพื่อน
ถึงแม้ว่าฉันจะจนวันเพ็ญเป็นลูกสาวกำนันเขาก็รักฉัน
เหรอ มันรักมึงเหรอไอ้วอนมึงบอกมาสิตา
เออ
กูจะบอกให้มึงตาสว่างเพื่อน
สว่าง เออ
มึงรู้ในตอนนี้วันเพ็ญเขาไม่ได้ชอบมึงแล้วเว้ย
มึงพูดเลยนะฮะ
เขามีแฟนใหม่แล้ว
มึงพูดได้เดี๋ยวมันหักขาเคลี้ยงหน้าแล้ว
โอ้กูต้องกลัวมันเนี่ยหักขวาเพียงหน้า
มึงมาใส่ร้ายแฟนกูเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจริงๆวันเพ็ญเขามีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่มันชื่อไอโอลูกตะอินบ้านมันขายโอ่งเว้ยขนาดความรวยของมันนะ
ใคร มันรวยขนาดไหน
ขั บรถส่งโอ่งอ่ะขับไปส่งโอ่งตกมันยังไม่เก็บเลย
มันรวยขนาดโอ่งร่วงไม่เก็บเลยเหรอวะ
ใช่
ที่มันไปแอบคุยกันที่ไหน
หลังวัด
อ้าวไงอ่ะ
เฮ้ยไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวกูไปเจอที่นู่น
โอเคเพื่อน
เป็นเรื่อง
แยกทางกัน